ศึกมวยไทยนานาชาติ LWC ลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์เสาร์ที่ หนึ่ง เมษายน ศึกมวยรอบ Global House eight Man Tournament ถึงเวลาชิงแชมป์มวยไทยรุ่นยักษ์พิกัด หนึ่งร้อยหกสิบสาม ปอนด์ศึกสายเลือดเมืองโคราช แชมป์สาย เอ เด่นพนมพราน ยี่สิบหก มวยแกร่งแข้งโหดดวลกับแชมป์สาย บี เพชรกันทัดเอ็มยูเด่นวงในสุดดุดัน คู่ชิงอันดับ สาม โชคดำรงโชติบางแสนกำปั้นเมืองช้างจากสุรินทร์พบกับก้องไทยแลนด์เกียรตินาวี มวยเชิงสูงจากชลบุรีร่วมด้วยเพื่อไทยพ่อพนมพร มวยจอมเข่าพันลุยจากชัยภูมิปะทะแซมบ้าก้านยาวกาเบลียนเปเรราจากบราซิล และบารมีซูจีบะหมี่เกี๊ยว จอมเตะขาต่อยหนักจากเพชรบูรณ์ดวลกับอินซีทมินเจ้าริวบานจากอเมริกา พร้อมคู่มวยคุณภาพที่แฟนมวยลุ้นระทึกทุกวินาทีลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์วันเสาร์นี้ทางช่อง แปด หกโมงเย็นเป็นต้นไปห้ามพลาด Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ